สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ วันนี้จะพาไปดูในเรื่องของชะอมที่สวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ เช้าๆเข้าสวนนะคะ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนนะคะ ก่อนเข้าสวนก็สวมรองเท้าก่อนนะคะ ใส่รองเท้าเสร็จแล้วไปกันเลยค่ะ ชะอมออกยอดมาอีกแล้วนะคะจำเป็นต้องเก็บนะคะเนี่ย จำเป็นต้องเก็บ ปลูกไว้ไม่เยอะ ปลูกตรงที่ทางที่ว่างๆทางเดินที่ว่างๆ นะ เนี่ยก็จะได้เก็บแล้ว เวลาเก็บก็เก็บเอาส่วนยอดอ่อนๆนะคะ เก็บชะอมยามเช้านะคะ เนี่ย พาเก็บชะอมถ้าไม่เก็บยอดเขาก็จะแก่ จำเป็นต้องเก็บนะคะ เก็บกิน ฝากญาติพี่น้อง ใครขอซื้อเราก็ขายเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะ ช่วงนี้ฤดูฝน ชะอมจะออกตลอดนะคะ อันนี้เป็นชะอมหนามน้อยนะคะ เป็นกิ่งตอนที่ซื้อเขามาแล้วเราเอามาปลูกพอเอามาปลูกแล้วตอนแรกบอกว่า แม่ค้าเขาบอกว่า เขาเรียกอะไรนะไร้หนามแต่พอมาปลูกแล้วมันเป็นหนามน้อย ซึ่งหนามเวลาตัด มันจะเก็บง่าย หนามไปตามมือนะคะ อันที่ไม่มีหนามก็มีเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเพราะว่าปลูกสับสลับสับแซนไปในสวนนะคะ แล้วก็ชะอมที่มีหนามก็มีนะคะนี่ปลูก ชะอมที่สวนเนี่ยจะปลูกไว้ตรงที่ว่างๆพื้นที่ว่างๆนะคะไม่ได้เป็นแถวเป็นแนวนะคะปลูกเอาไว้ มันก็จะมี ให้เก็บอยู่เรื่อยนะคะ ศัตรูของ ไปแล้วศัตรูของชะอมมีนะคะนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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  ที่บ้านแม่ใหญ่แอ๊กเรียกบุ้งคืบนะคะมีเหมือนกันนะจะมากินยอดอ่อนๆเนี่ยนะคะ บุ้งคืบ เสียงอาจจะไม่ได้ชัดด้วยนะคะเพราะว่าแม่ใหญ่แอ๊กก็ไม่มีไมค์นะเล่าให้ฟังนะคะถ้าใครติดตามชมคลิปเอาความเพลิดเพลินนะคะดูประสบการณ์บางอย่างที่แม่ใหญ่แอ๊กเก็บภาพเอาไว้นะคะ นี่ศัตรูของ ชะอมนะคะ <laughs> เก็บชะอมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดู เนี่ย ไอ้ย่า <laughs> มีกล้องหล่นด้วย ปลูกเองเก็บเองนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเป็นชะอมหนามน้อย เวลาเก็บก็ หนามไม่ค่อยปักมือ ปลูกชะอมไว้มันก็ดีอย่างนี้แหละนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กตั้งใจปลูกไว้ให้มีเก็บกินเหลือฝากพี่ฝากน้องแล้วก็เอาไว้ขายนะคะ เอาไว้เป็นบำนาญชีวิตในยามชราภาพนะคะ ชะอมที่ปลูกไว้ก็จะเป็น ชะอมที่ปลูกข้างรั้วก็มีนะคะ ที่ว่างๆ มีแต่ยอดงามๆ มาเด้อ เก็บอย่างเดียว ปลูกได้แล้วก็เก็บอย่างเดียวนะคะ ชะอมเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมาก โดยเฉพาะหน้าฝน ช่วงนี้ได้เก็บตลอดเลย ในขณะเก็บยอดชะอมนะคะ มีกระต่ายน้อยผ่านหน้ากล้องมาด้วยนะคะ ในสวนนี่ วิ่งมาแล้วมาหาแม่ใหญ่แล้ว ไปไหนไหน <laughs> วิ่งมาหาต้องถอยกล้องแล้วจับภาพไว้ได้แม่ใหญ่ตั้งกล้องไว้ มาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้ว เป็นไง มีความสุขไหมอยู่ในสวนทุกคน มีกระต่ายมา ในสวนก็ปลูกหลายอย่างนะ ดอกกุหลาบก็มีปลูกไว้ประดับสวน เห็นไหมกระต่ายน้อยนอนอยู่ ตัวสีดำตัวนี้ เก็บไปด้วยก็พาไปด้วยเห็นไหม ต้นที่โน้มกิ่งนะ ตาออกมาแล้วนะเนี่ย เริ่มออกมาทุกตาแล้วแต่ว่ามันเป็นภาพเล็กๆที่มันจับภาพยากนะ เดี๋ยวพาดู แล้วก็ดูโน่นต้นโน้นน่ะ ยอดชะอมมาตรึมเลย เห็นไหมมองไปแต่ไกล ยอดชะอม ที่โน้มกิ่งนะนั่นน่ะยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวจะเข้าไปตัดยอดเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยต้นข้างๆก็เหมือนกันนะ พอเราโน้มกิ่งสองต้นมัดใส่กันเนี่ยมัดใส่กันเลย ที่ทำคลิปให้ชมน่ะยอดมาตรึมเลยเดี๋ยวจะขอเข้าไปตัดก่อนนะคะ แล้วก็จะได้ยอดชะอมที่แบบว่าสวยๆ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ก็จะเลือกเอาแต่ ยอดอ่อนๆ สวยใช่ไหม <laughs> เวลาเก็บก็จะแต่งกิ่งไปด้วย ก็จะหนีบออก ให้ข้างบนของยอดชะอมน่ะปลายต้นน่ะได้รับแสงไปด้วยนะคะเขาจะออกยอดเร็วก็จะเหลือ เดี๋ยวดู นี่เวลาเก็บก็จะเหลือยอดไว้ให้เดี๋ยวเขาก็จะ มียอดเล็กๆกำลังจะออกมาเดี๋ยว 2-3 วันก็ออกมาใหม่นะคะ จะมียอดชะอมอยู่นี่ที่เตรียมพร้อมจะออกรอแล้วเห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูยังไงถึงจะเห็นได้ชัดเห็นไหมคะ นี่ 2-3 วันเก็บได้เลยนะ2 วันแค่นั้นเองนะเดี๋ยวก็ยอดก็พุ่งมานะคะ เนี่ย ยอดอ่อนได้เก็บบ่อยนะคะ คนในชุมชนเขาชอบกินผักชะอม ก็เลยลองหามาปลูกเอาไว้ หลายคนถามทักมาในเฟซการสุดามาขาวนะว่า ปลูกชะอมเป็นไงปลูกยากไหม เขาบอกว่าอยากลองปลูกนะคะก็ไม่ยากนะที่สวนแรกๆก็ซื้อกิ่งเข้ามานะคะ ใช้กิ่งตอนปลูกปักชำลงไปในดินเลยนะคะตอนนั้นปลูกช่วงหน้าแล้งๆหน่อยนะคะมันก็ปลูกยากๆเพราะมันต้องรดน้ำทุกวันทุกวัน วันเว้นวันทำไมรดเพราะมันติดแล้วไม่ค่อยได้รดน้ำเลย ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ไม่ได้รดน้ำชะอมเลยนะคะ ก็ได้เก็บมาตลอดนะคะ ก็รอแค่ตัดใบตัดแต่งกิ่งออกนะคะ เสียงรถดังขนาดอยู่ในสวนนะเนี่ย เด็กแว้นเยอะ <laughs> นะศัตรูมีไหมมีนะคะบ้งคืบมีตัวอะไรมากินก็มีอยู่แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะเห็นไหม ใบก็ไม่ค่อยได้เว้าแหว่งเยอะนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องศัตรูเท่าไหร่เพียงแต่ปลูกใหม่ๆนะในสวนก็มีกระต่ายนะคะ กระต่ายก็ชอบกินใบอ่อนๆของชะอมนะคะ ก็ตายไปหลายต้น เพราะว่าตอนปลูกเราไม่ได้ล้อมไม่ได้ห่อหุ้มเอาไว้นะคะ ก็จะห่อหุ้มเอาแต่พวกต้นที่อยู่ข้างล่างเช่นผักหวานป่าเนี่ยครอบเอาไว้นะคะ ชะอมเนี่ยเราปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวานป่าก็เลยเป็นผลพลอยได้นะคะ ได้เก็บนะ ก็เลยกลายเป็นนั้นว่าได้กินไปด้วยได้ฝากพี่น้องแล้วก็บางวันก็ได้ขายนะ เยอะๆ อย่างวันนี้เก็บออกไปก็จะไป ให้แม่ค้าเขาขอจองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอไปเก็บชะอมก่อนนะคะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะผู้ชมคะเห็นยอดชะอมงามๆของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนแล้วนะคะ ใครชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ วันนี้จากไปละเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ